ขอต้อนรับเด็กหนวดทุกท่านนะครับ เข้าสู่นิทรรศการ 50 ปี Kamen Rider นะครับ มาเลยเว้ย <laughs> โอ้สุดยอด ข้างในก็จะมีงานดีไซน์ต้นแบบที่อาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ซึ่งเป็นคนออกแบบซีรีส์มด X Kamen Rider ทั้งหมด Kamen Rider ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 แม้กระทั่งตัวที่ 3 จริงๆแล้วคือมันสเก็ตมาจากแมลงจริง ซึ่งจริงๆแล้วไอเดียของการดีไซน์มาจากตั๊กแตนเนี่ยจริงไม่ใช่มดคือตั๊กแตนมาจากลูกชายของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่เขาคงไปถามลูกว่าพ่อจะต้องทำตัวซีรีส์ที่มีพระเอกเป็นฮีโร่ดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยดัดแปลงจากอะไรดีลูกชายเล่นตั๊กแตนอยู่มั้งเลยบอกว่างั้นมาจากตั๊กแตนก็แล้วกันพอตัวอื่นๆก็จะบนคอนเซปต์แมลงและสิ่งที่มาเกิดขึ้นในบริบทของสังคมญี่ปุ่นในยุค 70 เป็นต้นมาซึ่งมันสอดคล้องกัน ตัวที่ชอบที่สุด Amazon นี่คือท่าแปลงร่างของเขา <laughs> Kamen Rider ตัวต้นแบบตัวต้นฉบับ Mask Rider 1 Mask Rider 2 ที่สมควรเรียกว่า V ก็คือ V3 ตัวนี้ V4 ตัวนี้คือมด X หรือ Rider X Amazon หรือ Amazon คือเป็นตัวที่มีการดีไซน์แบบ Anti Hero มาก ตามท้องเรื่องคือลาปิรันย่าผสมกิ้งก่าคามิเลียนนะครับ แล้วก็ Rider Stronger คือ V7 ตัวนี้ตัวที่ 8 V8 คือ Sky Rider ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งในยุคโชวะคือ Super One ยุคที่สร้าง Super One เนี่ยเรากำลังตื่นเต้นกับการไปดวงจันทร์ได้แล้วเริ่มเอาเรื่องอวกาศเข้ามาผูกเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ความสำเร็จของ Kamen Rider ยุคโชวะฮะมันสำเร็จมากซะจนสร้างหนังใหญ่หนังเข้าโรงถูกเรียกว่า C-Cross ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว CountUp ทั้งหลายนะครับไม่อยากพลาดการไปชมกิจกรรมดีๆนิทรรศการดีๆที่อยู่ในความทรงจำของพวกเรานะครับเพื่อจำได้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขกับอะไรนะครับติดตามเพจ CountUp ไว้ครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว